ค่าน้ำตาลในเลือดปกติแล้วควรเท่าไหร่ หรือว่าค่าเท่าไหร่เราจะเรียกว่าเป็นเบาหวาน เจาะเลือดปลายนิ้วสามารถนำมาวินิจฉัยเบาหวานได้หรือไม่ ในคลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคนครับ ก่อนอื่นเลยหมอแบงค์ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามหมอแบงค์ทั้งใน Facebook YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ ค่าน้ำตาลปกตินะครับ เราดูค่าที่เรียกว่า เอฟ บี เอส หรือว่า Fasting Blood Sugar นั่นเองครับ ถ้าคุณกางผลเลือดประจำปีขึ้นมา คุณก็จะเห็นตัวย่อนี้ครับ บางที่เนี่ยเขาใช้ตัวย่อเป็น เอฟ บี จี เขาเปลี่ยนจาก Sugar เป็น Glucose คือค่าเดียวกันครับ หรือบางที่เขาเปลี่ยนเป็น Fasting Plasma Glucose ก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวย่ออะไรคือน้ำตาลในเลือดนั่นเองครับ ค่าปกตินะครับ อ้างอิงจาก เอ ดี เอ หรือว่าสมาคมโรคเบาหวานแห่งอเมริกานะครับ เขาระบุเลยครับว่าค่า fasting blood glucose ของคุณเนี่ยต้องต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นคนปกติมีค่าน้ำตาลปกติครับ แต่ในคนที่เริ่มเริ่มจะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเซลล์เขาจะไม่ค่อยกินน้ำตาลครับ จะกินน้ำตาลไม่เก่งเท่ากับคนปกติทั่วไปครับ น้ำตาลจะเริ่มค้างอยู่ในหลอดเลือดครับ เริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมาแล้วครับ น้ำตาลก็จะขึ้นมากกว่าคนปกติ เรียกว่าภาวะก่อนเป็นเบาหวานครับ หรือเรียกว่า pre-diabetes ครับ ค่าจะอยู่ระหว่างที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับผม ส่วนคนที่ถูกวินิจฉัยเป็นโรคเบาหวานเนี่ย ค่า เอฟ บี เอส เนี่ยของเขาตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปครับ ก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานครับ แต่คราวนี้หมอรู้นะครับว่าหลายๆคนพอถึงนัดเวลาจะไปเจาะน้ำตาลแล้วเนี่ย ก็อยากจะได้ผลค่าน้ำตาลดีๆใช่ไหม สามวันก่อนไปเจาะเจอหมอเนี่ย หลายคนก็จะแบบเฮ้ยอดอาหารดีกว่า กินให้น้อยลงดีกว่า ใช่ป่ะ เพื่อจะได้ไม่โดนหมอดุนะครับ ปรากฏว่านะครับ คุณหมอเนี่ยสู้กลับนะครับ <laughs> คุณหมอเขาไม่ตกหลุมพรางนะครับ เขาจะเจาะอีกค่าหนึ่งร่วมด้วยครับ เพื่อป้องกันคนไข้อดอาหารมาเจาะเลือดนั่นเองครับ เพราะเวลาคุณอดอาหารมาเจาะเลือดเนี่ย ค่า เอฟ บี เอส ของคุณอาจจะดีก็ได้ คุณหมอเขาเลยเจาะอีกค่าหนึ่งที่เรียกว่า ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าค่าน้ำตาลสะสมนั่นเองครับ มีชื่อเล่นก็คือเจาะ เอ วัน ซี อ่า คือค่าเดียวกันนะครับ ค่านี้คือค่าเฉลี่ยของน้ำตาลในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาครับ ทุกคนไม่สามารถหลอกคุณหมอได้โดยการอดอาหารเพียง สาม วัน ค่านี้เนี่ยเขาจะดูน้ำตาลในเม็ดเลือดแดงเลยที่เกาะกับฮีโมโกลบินนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถหลอกคุณหมอได้ ค่านี้นะครับปกติแล้วจะต้องต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด ครับ ถึงจะเรียกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ ส่วนคนที่เป็นภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือเรียกว่า pre-diabetes เนี่ยจะมีค่าอยู่ระหว่าง ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่ ครับ ในคนที่เป็นเบาหวานจะมีค่ามากกว่า หกจุดห้า ขึ้นไปครับ ก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับ หมอแบงค์ แล้วอย่างเงี้ยเราสามารถเจาะปลายนิ้วแล้ววินิจฉัยโรคเบาหวานเองเลยที่บ้านได้ไหมอ่าโดยดูจากค่าที่หมอแบงค์แนะนำมาเมื่อกี้คำตอบคือไม่ได้นะครับทุกคนค่ามาตรฐานเนี่ยจำเป็นจะต้องเจาะจากหลอดเลือดดำครับแต่การเจาะจากปลายนิ้วเนี่ยเลือดมาจากคนละที่ครับไม่ใช่มาจากหลอดเลือดดำการเจาะปลายนิ้วนะครับเป็นหลอดเลือดฝอยส่วนปลายครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า capillary นั่นเองครับเป็นเลือดที่อยู่กึ่งกลางครับระหว่างเลือดแดงกับเลือดดำครับตรงนี้มีค่าเหวี่ยงได้ครับคุณหมอเขาเลยไม่นำมาวินิจฉัยโรคเบาหวานนั่นเองครับส่วนการที่คุณไปเจาะตามโรงพยาบาลเนาะที่คุณพยาบาลเขาจะมารัดแขนเนี่ยแล้วเจาะหลอดเลือดดำส่วนลึกเนี่ยครับอันนั้นแหละจะเป็นค่ามาตรฐานครับให้ใช้อันนี้เนาะอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะมีการเจาะเลือดปลายนิ้วกันไปทำไมถ้าวินิจฉัยโรคเบาหวานไม่ได้คำตอบก็คือเราใช้ติดตามผลการรักษาเบาหวานนั่นเองครับดูว่าการปรับพฤติกรรมของคุณเนี่ยทำให้ค่าน้ำตาลมีแนวโน้มลดลงไหมหรือว่าเพิ่มขึ้นจะได้ไปแก้ไขพฤติกรรมได้ถูกโอเคไหมหรือว่าใช้ในทางการปรับยาครับดูว่า ยาขนาดนี้สามารถลดน้ำตาลได้ไหมเออใช้ในการติดตามการรักษามากกว่าการวินิจฉัยโอเคไหมครับและวิธีการเจาะปลายนิ้วให้ได้ค่าน้ำตาลที่แม่นยำนะครับให้คุณเลือกนิ้วข้างที่ไม่ถนัดครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเจาะปลายนิ้วที่ถนัดเนี่ยคุณมักจะเอานิ้วของคุณอะไปหยิบจับอย่างอื่นโดยไม่รู้ตัวจริงไหมนิ้วเป็นแผลก็อาจจะทำให้คุณเจ็บได้หรือว่าติดเชื้อได้ครับให้เลือกนิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยครับอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมนะครับแล้ววิธีการเจาะครับให้เจาะข้างๆข้างๆตรงนี้นะครับเพราะในบางคนครับการเจาะตรงๆแบบนี้เขาอาจจะมีภาวะนิ้วด้านอาจจะเลือดไม่ออกได้นะครับจะเจาะได้ยากและเจ็บตัวได้มากครับก็เลยให้เจาะตรงข้างๆนิ้วก็จะดีมากกว่าครับและที่สำคัญนะครับคุณจำเป็นจะต้องฆ่าเชื้อก่อนเจาะด้วยครับโดยการใช้แอลกอฮอล์ชุบสำลีเนี่ยปาดก่อนนะครับแล้วต้องรอให้แอลกอฮอล์แห้งด้วยนะครับเพราะแอลกอฮอล์ครับจะฆ่าเชื้อได้ก็ต่อเมื่อแห้งนั่นเองครับแอลกอฮอล์เปียกๆเนี้ยยังฆ่าเชื้อไม่ได้นะครับและถ้ายิ่งแอลกอฮอล์เปียกๆแล้วมารวมกับเลือดที่ออกมาเนี่ยจะทำให้ค่าน้ำตาลของคุณคลาดเคลื่อนด้วยครับเพราะฉะนั้น เลือกข้างที่ไม่ถนัดเจาะข้างๆปาดแอลกอฮอล์ก่อนทีนึงรอแอลกอฮอล์แห้งแล้วเจาะครับพอได้เลือดหยดแรกเนี่ยให้นำสำลีแห้งปาดทิ้งครับแล้วใช้เลือดหยดที่สองในการวัดครับคุณก็จะได้ค่าที่แม่นยำที่สุดครับส่วนใครนะครับเจาะเลือดมาแล้วรู้สึกว่าหมอแบงค์น้ำตาลเนี่ยแย่แล้วนะครับเกินหนึ่ง ร้อย แล้วก็บางคนถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานแล้วนะครับ หมอแบงค์ให้คุณทำใจให้สบายนะครับ ไม่ต้องกังวล หมอแบงค์เตรียมคลิปที่ช่วยแก้เบาหวานให้ทุกคนแล้วนะครับ ให้คุณฟังคลิปนี้ครับ สิบ ขั้นตอนรักษาเบาหวานให้หายขาดโดยไม่ใช้ยาครับ คุณจะรู้ถึงต้นตอของเบาหวานครับ และรักษาได้อย่างตรงจุดครับ คุณจะมีค่าน้ำตาลที่ดีขึ้น และอาจจะไม่เป็นเบาหวานเลยในอนาคตครับ ส่วนถ้าใครนะครับ สนใจคลาสเรียนผอมด้วยอาหารต้นทางที่แรกในประเทศไทยนะครับ หมอแบงค์แนะนำให้แอดไลน์ตามนี้นะครับ แอท food doctor หนึ่ง นะครับ เพื่อไปดูข้อมูลเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor